เอา เริ่มศูนย์
มาพี่น้องมากินข้าวเช้านำกัน ข้าวเช้าหยังดอกมันสิเที่ยงแล้วหิวข้าวหลายพี่น้องเอ้ย กับข้าวก็ตำถั่วปี ทอดปลาแห้ง ง่ายๆแล้วก็แจ่วบอง แจ่วบองตำเป๊ะเป๊ะเป๊ะ
กินข้าว5 โมง
งั้นมาสิ
กินข้าว5 โมงบ่
อืม งั้นมาอีกเจ้าค่ะยังสิเห็นหน้า อืม
เป็นไง
กรอบเกิน
ตอบตัวเป็นคนทอด
หมูนี่แล้วมันกรอบเกิน <laughs> ดังปัดปัด ครับครับพี่น้อง กินข้าวจนสิเที่ยง ลงไปเฮ็ดสวนตั้งแต่6 โมงเช้าพุ่นเนาะเฒ่า ท้องตายาย
แล้วมันเฮ็ดแบบนี้เสมอบ่ได้เนาะ
เอิ้นพี่น้องกินข้าวแล้ว
นี่ของกันพี่น้อง ข้าวเช้า5 โมง
กดอันนั้นออกยังค่อยไปเอิ้นลูกมากิน
เฮ็ดพอดีบ่
ก็อยู่
อืมเคยใส่พริกให้มันก็กาถึงนะ ทำเลยมันเผ็ด
เผ็ดได้ก็กินได้หลาย
อืม คุยคนที่เผ็ดตำมือหูเลยมันถือกินเหรอ
ครับ
เป็นข้าวหม้อมัน
หืม ส้มผักอยู่ไสล่ะจ้า
ไม่ปลูก
มันเบิดแล้ว
บ่
อาจารย์เอากระปุกมาล้าง
อืม
แมงวันก็ย่านแต่บ่ได้มา มาแล้วพี่น้องเด้อ มันคำใหญ่แล้วก็สิฆ่าข้อ